ดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวกี่สีดาอาหลงอีกแล้วนะทุกคน อันนี้ผมก็เลิกงานมาก็เอาลูกเลยนะทุกคน ดูสิ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มาดูแลลูกเลยนะทุกคน ดู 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 เขาจะไป ดู ดู ไม่ไปลูก ไม่ไป ไม่ไป เดี๋ยวเจ็บนะทุกคน โอ้ ลูกพ่อ ไม่ไป ไม่ไปลูก ไม่ไป ไม่ไป ດຽວອີ່ພໍ່ອີ່ເບິ່ງນີ້ ไฟนะทุกคน กลัวลูกผมมาจับไฟนะทุกคน ดู จ๊ะจริงๆ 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 ว้าว ว้าว เฮ้ย ນີ້ ມັກໝາຂະໜາດ ໝາ ໝາ ໝານີ້ ໝາ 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 หมาดำ ไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้ขาว ไอ้ดำ ไอ้ขาว ไอ้ดำ ไอ้ขาว มาเล่นกับลูกข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้ขาว ไอ้ดำ ไอ้ขาว มาเร็วๆ มาเร็วๆ อย่าปล่อยให้ฉันคอยคอยนานนะ ไอ้ดำ ไม่ไป ให้ลูก ไอ้ดำ มานี่ ໃຫ້ອາຫຼົງເບິ່ງແດ່ อุ้ย เฮ้ย ลูกผมชอบหมานะทุกคนนะ ดู เห็นหมาที่ไหนไม่ได้ เขาก็จะไปดูหมา
ກະວ່າຂ້ອຍຢາກໄປ ກະວ່າ ກະບອກກະລາແບບ
ดูนะทุกคน หมา
ໃຫ້ກູໄປໂຮງໝໍ
อุ้ย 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 อุ้ย
ບາຍເປັນໄຂ້
อุ้ย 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 น่ารัก
ນາງກໍຍ່າມັນສຸກຄົນໄທເປັນໄຂ້ ມາຮອດເມືອງມາເປັນໄຂ້
ລົງ ລົງ ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປລູກ. ເອົາລົງ. ບໍ່ຈັບລູກ ບໍ່ຈັບເລີຍ.
จ๊ะจริงจริง จ๊ะจริงจริง จริงจ๊ะจริง จ๊ะจริงจริง จ๊ะจริงจริง ลูกขี่รถไปไส ลูกขี่รถไปไส นะลูกอ่ะ บ่จับ บ่จับลูกอ่ะ ວ້າ ຈຶງຈຶງ ໂປ່ງຈຶງ ຈຶງຈຶງ ໂປ່ງຈຶງ ມາພີ້ ມາພີ້ລູກອ່ະ ຫົວໂມອີທັບນີ້ນາ ອ້າຍ ມາພີ້ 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 ເອີຍ ไหน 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 ทำไมคุณดื้อจังอะทุกคน น่ะ ເອີຍ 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 เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ ดูลูกผมสิ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูอีกหน่อยนะทุกคน ดู ดูข้าวสิ ตอนเย็นผมจะมาไลฟ์สดและก็อัดวิดีโออีกนะทุกคน ดู ลูกผม ลูกผมน่ารักไหมทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า